ชาร์จไหมกดยัง อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้ก็จะมาต่อเอ่อท่อไอ้ ก๊อกประปานะครับมีปัญหา หักนะครับ พี่ก็ทำกด งอนี้หักนะครับก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ตัวนี้จะไปใช้ที่สวนแล้วกัน ก็มีซื้อนี่มา ก็งอเกลียวในสี่หุ่นนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ กาวกระป๋องเล็กนะครับ ท็อปนี่นะ แล้วก็ ก๊อกเอ่อตัวซันว่านะครับสี่หุ่น ก็เอาตัวใหม่มาตัวนี้จะไปใช้สวนแล้วก็ เทปพันเกลียวนะครับ พอดีปัญหาก็คือวาล์วน้ำมันปิดไม่ได้นะครับ วาล์วฝังดินหาวาล์วปิดไม่มี เอ่อเป็นประปาหมู่บ้านนะครับก็เลยจะต้อง ต่อก๊อกตัวใหม่ ก็ง่ายๆครับพันเทปพันเกลียวก่อน พันสักเอ่อ ยี่สิบยี่สิบห้ารอบหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ห้ารอบก็ ต่อเข้าข้องอครับ ก็ไม่มีประจงประแจฮะใช้ฝีมือ ก็พยายาม หมุนเข้านะครับ ก็มือหมุนให้ตึงฮะ อืม โอเคนะฮะ อ่ะตัวนี้เวลาจะต่อก็คือต้อง เปิดก๊อกไว้นะครับ ต้องเปิดฝากาว เปิดฟองกาวก็หาไม้ก็ได้นะ จะเลอะมือนะหรือว่าเป็นแปรงก็ได้นะครับ อ่าตัว ก็งอเกลียวในสี่หุ่นนี้ก่อนนะฮะ เราจะต่อชิดนะครับ แล้วค่อยทากาวตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะมีน้ำซึมมาด้วย ก็ทาเท่าที่ทาได้ อ่ะแล้วก็ก๊อกเปิดนะครับแล้วก็ สวมเลยนะครับ ก็เปิดก๊อกน้ำไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ รอสักพัก เดี๋ยวรอสักพักให้กาวแห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยปิดก๊อกนะครับนี่ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปใช้ที่สวน นะครับ เมื่อกี้มันมันโตดอกออกมาอย่างนี้ครับโอกาสจะหักมีสูงนะครับ ก็เลยต่อให้สั้นนะครับ ก็จะช่วยได้ โอเคครับ น่าจะแห้งแล้วนะครับก็ปิดนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นวิธีต่อแบบถ้าไม่มีวาล์วปิดนะให้ใช้วิธีนี้นะครับ ครับนี่ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับนี่ก็ต่อประปาหมู่บ้านนะของตัวเองนี่แหละ พอดีช่างก็ทำแตกก็เลยต้องต่อนะครับ ที่บ้านลำพูพานนะฮะตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ลุยงานสวนอยู่นะครับก็รับจ็อบแถวแถวบ้านอยู่ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ